สวัสดีครับ วันนี้นะครับลองรีวิวก็จะมารีวิวเจ้าตัวหูฟัง Full Size นะครับจากทางค่าย Sony เลยนะครับหรือในอารยธรรม Sony นั่นเอง ในรุ่น ดับเบิลยู เอช พัน Mark ห้า หรือผมขอเรียกสั้นๆนะครับว่าเป็นตัว Mark ห้า นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับทางลองรีวิวและทีมงานหลายๆ คนรวมถึงทีมงานของร้าน Retina นะครับพูดไปในทางเดียวกันเลยว่าเป็นหูฟัง Over Ear หรือ Full Size ที่มีการตัดเสียงรบกวนดีที่สุด เงียบที่สุดณเวลานี้เลยนะครับ โดยราคาเปิดตัวเจ้าของ Sony WH พัน Mark ห้า ตัวนี้นะครับเขาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถือว่าเป็นหูฟังงบหมื่นกลางๆ ถ้าเทียบกับราคาณปัจจุบันผมถือว่าเอาเรื่องอยู่พอตัว โดยก่อนที่จะเริ่มรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ จริงๆนะครับตัวกล่องของ Sony เนี่ยเขา packaging มาเป็นแบบนี้เลยนะ ซึ่งมันเป็นกล่องแบบรักโลกนะครับรีไซเคิลนั่นแหละ ซึ่งผมอยากได้กล่องที่หรูกว่านี้นะ แต่ก็เข้าใจฮะ Sony เขาต้องรักโลก อ่า ต่อมานะครับ หลังจากเปิดกล่องมาแล้วจริงๆ มันก็จะมีเป็นตัวกระเป๋าอย่างนี้อยู่เลยนะครับ ในตัวกระเป๋านะครับ เมื่อเราเปิดกระเป๋าขึ้นมา อ่า กระเป๋าก็จะเป็นทรงแบนๆนะครับ แล้วก็จะเจอตัวหูฟัง Sony นะครับนอนอยู่แบบนี้นะ เมื่อหยิบหูฟัง Sony ออกมานะครับ สังเกตดูนะครับในบริเวณของ hard case หรือเคสที่เขาใส่เนี่ย มันก็จะเป็นบล็อกเรียบร้อยเลยนะครับ ว่าให้ใส่หูฟังตามที่เขากำหนดเท่านั้น แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นแม่เหล็ก เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะพบกับตัวสาย Type C นะครับ เป็นสายชาร์จมาตรฐาน แล้วก็สาย AUX สามจุดห้า นะครับ ซึ่งสาย AUX สามจุดห้า ก็จะเป็นแบบ สอง เขี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงหัวแจ็คนะครับ ก็จะเป็นการเคลือบแบบทองๆนะครับ น่าจะเป็นการเคลือบแบบ gold plate ไว้นั่นเอง ส่วนเรื่องของสเปคเจ้าตัว Sony WH พัน Mark ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชันห้าจุดสอง นะ codec เสียงนะครับ รองรับแบบ เอช บี ซี เอ เอ ซี และก็แน่นอนนะครับ ที่ต้องมีคือ แอล แดค ของทาง Sony นั่นเอง มีโหมด ANC หรือ Active Noise Cancellation นะครับ หรือ Noise Cancelling มีโหมด Ambient Sound นะครับ ไว้รับเสียงจากภายนอก มีโหมด Speak to Chat ด้วยนะครับ ช่วยให้เราได้ยินเสียงรอบข้างทันทีเมื่อมีคนคุยกับเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องถอดหูฟังออกเลย ส่วนเรื่องของไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้จัดมาเต็มๆเลยครับ ถึง แปด ตัว โดยแบ่งเป็นข้างละ สี่ ตัว พร้อมเทคโนโลยี Multi Noise Sensor นะครับ ที่ช่วยลดเสียงรบกวนได้มากกว่าเดิม และยังมี เอ ไอ ที่เรียนรู้ชนิดของเสียงด้วยนะครับ ช่วยให้เวลาเราคุยโทรศัพท์แล้วเนี่ย มันสามารถหักล้างเสียงรบกวนได้ถึง ห้าร้อย ล้านประเภท ผมบอกโหโคตรเยอะ โอเวอร์มาก แล้วก็มีตัว ดี เอส เอส Extreme นะครับ ที่ช่วยชดเชยเสียงหรือความละเอียดของไฟล์เพลงที่ถูกบีบอัดด้วยนะครับ ช่วยให้เพลงนั้นๆนะครับมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับใช้งานสูงสุดได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ต้องเป็นการใช้งานแบบปิด ANC นะครับ หากมีการเปิด ANC หรือ Active Noise Cancel เนี่ย การใช้งานก็จะเหลือประมาณ สามสิบ ชั่วโมง โดยความดังก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จนะครับ ตัวนี้รองรับแบบ Quick Charge ด้วยนะครับ เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่เพียง สาม นาทีนะ แต่ฟังต่อเนื่องได้นานสูงสุดถึง สาม ชั่วโมง ในกรณีที่แบตมงแบตหมดกระทันหันนะครับ เราเดินไปอาบน้ำอะไรแป๊บหนึ่งออกมานะครับ ฟังได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง อันนี้ถือว่าคุ้มนะตัวนี้ ส่วนเรื่องของดีไซน์นะครับ ตัว Mark ห้า ตัวนี้นะครับ ก็จะมาในรูปทรงของ Over Ear นะ หรือแบบครอบใบหูทั้งหูเลยนั่นเอง ส่วนวัสดุหูฟังนะครับ ในบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ มีการเคลือบ rubber ไว้ จะให้ความหนืดคล้ายๆยางเล็กน้อยนะ ส่วนบริเวณ headband ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็บริเวณ ear cup ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังแบบนุ่มๆนะ เวลาเรากดลงไปแล้วนะครับ ถ้าดูถ้าดูดีๆนะ กดลงไปปุ๊บ มันจะค่อยๆคืนตัวแบบช้าๆนั่นเอง ทำให้เวลาเราสวมใส่เนี่ย ear cup และ headband นะครับ จะเข้ารูปหัวเราพอดีเลยนะครับ คนใส่แว่นนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้สบายๆยาวๆนะ เพราะว่าส่วนตัวเองผมก็ใส่แว่นอยู่ แล้วก็บริเวณตรงปรับระดับตรงนี้นะครับ หรือว่าบริเวณตรงก้านนะครับ ก็สามารถปรับได้แบบอิสระนะครับ ไม่ได้มีแก๊กแก๊กแก๊กเป็นล็อกบอกนะครับ ผมอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยครับว่าจะเอาไว้ตำแหน่งตรงไหน ตรงนี้ก็ใช้ความหนืดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บริเวณดำๆเงาๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมด้วยนะทำให้ headband ตรงนี้มันมีความคงทนนะครับ สามารถแบบเนี้ยยืดออกกว้างๆได้โดยที่ตัว headband เนี่ยโอกาสที่แตกหรือหักเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการเก็บลงกล่องเมื่อเวลาเราใช้เสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับพับไม่ได้เหมือนรุ่นก่อนๆหน้านะ แต่ทำได้แค่แบะ ear cup ออกอย่างนี้นะครับนี่ฮะเราแบะออกได้อย่างนี้นะครับ แค่นี้เลย แล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมา เก็บลงกระเป๋านะครับ แล้วก็ให้มันลงล็อกให้พอดีนะนี่ฮะตรงขอบอย่างเงี้ยดูให้ดีนะครับ เก็บให้ลงล็อกให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดนะครับ ตัวเนี้ยอาจจะดูพกพาเกะกะเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันมีความใหญ่นะ รุ่นก่อนหน้านี้มันจะพับครึ่งได้ แต่แบบนั้นอ่ะมันก็จะทำให้กระเป๋ามันตรงและดูหนา แต่ตัวเนี้ยบางลงแต่ดันใหญ่ขึ้น โดยรวมผมชอบแบบตรงหนาๆอย่างนั้นมากกว่านะครับ มันรู้สึกว่ายัดใส่กระเป๋าง่าย ห้อยกระเป๋าข้างๆก็ง่าย แบบเนี้ยเราเอาไปห้อยข้างๆกระเป๋าแบบเดินตรงเตงตรงเตงอ่ะ ผมว่ามันอาจจะดูใหญ่เกินไปนะครับ อ่า ก่อนที่จะไปใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มก่อนนะครับ ว่าในตัวหูฟังเนี่ยมีปุ่มอะไรกันบ้าง ในบริเวณฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยฮะด้านล่างนะครับ มันก็จะมีเป็นปุ่ม เอ็น ซี บวก เอ เอ็ม บี นะครับ ก็คือ Noise Cancel กับตัว Ambient นั่นเอง ปุ่ม Power เปิดปิดนะครับ แล้วก็ช่องแจ็ค สามจุดห้า นะ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ ก็จะมีแค่ช่องชาร์จ Type C เท่านั้นนะครับผม มาต่อมาเรามาสอนใช้งานกันนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เราก็กดปุ่ม power ตรงนี้ค้างนะครับ กดไปเลย อ่ากดไปแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ สาม วิถึง ห้า วินะครับ นี่ฮะ พอไฟมากระพริบรอบที่สองปั๊บนี่ฮะ มันจะมีชื่อ Sony นะครับ ตัว ดับเบิลยู เอช พัน Mark ห้า นะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะ เรากดเชื่อมต่อไปเลย นี่ฮะเมื่อเชื่อมต่อไปแล้วปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ชื่อมันก็จะขึ้นไปเชื่อมต่ออยู่ในตัวหูฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ Sony WH หนึ่งพัน X Mark ห้า นะครับ หลังจากการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ กรณีนะครับที่เราต้องการเปลี่ยนโหมดระหว่าง Noise Cancel กับ Ambience นะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม N C and A M B ตรงนี้ได้นะครับ เป็นการสลับโหมดระหว่าง ANC กับตัวของ Ambient ที่รับเสียงภายนอกเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับโหมดของ Quick Attention Mode นะครับ ในกรณีที่เราใส่หูฟังไว้อย่างนี้นะครับ และตอนนี้หูฟังอ่ะผมเปิด ANC ไว้นะ เสียงรอบข้างเนี่ย เสียงดีดนิ้วเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ยินเลยฮะเนี่ยได้ยินแบบผิวมากๆ แต่กรณีมีคนเดินเข้ามาผมต้องการคุยกับเขานะครับ ผมก็เอามือป้องไว้ที่หูอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะ ambient มันก็จะเปิดทำงานขึ้นมาทันที ทีนี้ผมได้ยินเสียงรอบข้างชัดเจนเลยครับ เสียงดีดนิ้วเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวเลยฮะ อันนี้นะครับคือเขาจะใช้ไมค์ที่มีในตัวทั้งหมดนะครับดูดเสียงภายนอกเข้ามาให้เราได้ยินนั่นเอง ส่วนการเช็คแบตเตอรี่คงเหลือของหูฟังนะครับ เราก็กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับหนึ่งทีกดลงไปได้เลยนะครับ ในหูฟังก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เท่านี้ก็เป็นการเช็คแบตแบบง่ายๆได้เลยครับ
Battery, about sixty percent.
ส่วนต่อไปการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็สไลด์ touchpad ไปข้างหน้านะครับนี่ฮะ ผมก็จะสไลด์คือการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับ ต้องการกลับเพลงเดิมสไลด์กลับครับ แค่นี้เลยนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนเพลงไปมานะ กรณีเพิ่มลดเสียงที่หูฟังนะครับ ก็สไลด์ขึ้นอย่างนี้นะครับ หรือสไลด์ลงก็ได้นะครับ ก็เป็นการลดเสียงเนี่ยแถบมันก็จะมีขึ้นนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวสไลด์ลง นี่ฮะ ลงแล้วปล่อยลงแล้วปล่อยนะครับ ส่วนการ control ทั้งหมดนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้นะ ส่วนการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ตัว Sony ตัวนี้นะครับ ก็รองรับแอปของชื่อว่า Headphone ตัวนี้นะครับ เราโหลดมาได้เลยนะหลังจากโหลดเสร็จแล้วเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อมาแล้วนะครับ ซึ่งในตัวแอปนะครับก็จะมีบอกนะครับว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เพลงที่เล่นอยู่คือเพลงอะไรนะครับ หากเราต้องการปรับเสียงเพิ่มเติมนะ เราไปที่ Sound ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดโหมด Speak to Chat ได้นะครับ Speak to Chat คืออะไรในกรณีที่เราเปิดไว้นะครับ ถ้าเราเล่นเพลงอยู่เนี่ย เพลงมันก็จะเล่นไปปกตินะครับ แต่พอเราพูดออกเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับ ambient ในหูฟังเนี่ยจะทำงานและรับเสียงจากภายนอกเข้ามา แต่ถ้าผมหยุดพูดเงียบๆเลยนะครับ ambient ก็จะเปลี่ยนเป็น ANC เสียงรอบข้างก็จะถูกตัดเงียบไปเลยนะครับผม แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะปิดไอ้ Speak to Chat เนี่ยไว้ เพราะว่าเวลาผมดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ย กรณีเสียงหนังที่จังหวะมันดังมากๆอ่ะ มันจะมันย้อนเข้ามาในหูฟังนะ ตัวหูฟังมันจะคิดว่ามีคนคุยกับเรา แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเปิด ambient ขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องการนะครับไอ้ Speak to Chat เนี่ยผมก็จะปิดไว้ตลอด แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็จะเจอกับ Equalizer นะครับ ตรงนี้เราสามารถ custom เองก็ได้ หรือจะเลือก preset ที่เขามีไว้ให้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ ถ้าเราเลือกไว้นะครับ มันก็จะมีโหมดต่างๆนะครับที่เขา preset ไว้ให้แล้วนะครับ เราชอบอันไหนเราก็เลือกอันนั้น แต่ถ้ากรณีเราไม่พอใจ เราต้องการแต่งเพิ่ม กดไปที่ฟันเฟืองนะครับ นี่ฮะ แล้วก็สามารถปรับระดับ Equalizer ตามความต้องการของเราได้ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอิสระนะครับ แต่ตัวแอปเนี่ยก็จะไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนะ บางทีกดไปบ้างไม่ไปบ้าง อันนี้ก็ ลองใช้งานกันดูนะ แล้วแต่คนเลย อ่าแล้วก็นี้ต้องการเชื่อมต่อ สอง เครื่องนะครับ ก็ไปที่ System นะครับ แล้วก็เปิดเป็นของไอตัว Connect to Device ไว้นะครับ อันนี้แล้วก็สามารถเชื่อมกับอีกเครื่องหนึ่งได้ กรณีเรามีมือถือเครื่องนึง แล้วก็คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สามารถ เชื่อมต่อพร้อมกัน สอง เครื่องได้นั่นเอง โดยหลักๆนะครับแอปเนี่ยการใช้งานก็จะอยู่โดยรวมประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับก็ไปดู delay test กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ตัวเนี้ยลาเวเลียตัวเนี้ยยัดเข้าไปในหูฟังนะ แล้วก็เปิดคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เพื่อ test delay เลยนะครับ ว่ามัน delay มากน้อยเท่าไหร่นะ อ่ายัดแป๊บนึงนะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะไปอ่า delay test ในการเล่นเกมอีกรอบนะครับ ว่ายิงปืนในเกมเนี่ยเสียงปืนหรือว่าเสียงระเบิดเนี่ยมัน delay ไหมนะครับ
Taken the lead. Contact with enemy. Tango down.
เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับเป็นเสียงที่มาจากไมค์ของหัวกล้องตัวนี้เลยนะครับเป็นกล้องนิคอนนะ อันนี้เสียงเป็นยังไงบ้างลองรับฟังกันก่อนเลยนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็จะตัดสลับมาไมค์ที่ตัวหูฟังของ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน X Mark ห้า ตัวนี้นะครับ เสียงเป็นไงกันบ้าง ผมจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สภาพที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีบริเวณแอร์เนี่ยอยู่หึงๆอยู่เหนือหัวตรงนี้เลยนะครับ ยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับ
Right pain, you'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go,
ต่อมาพูดถึงเรื่องแนวเสียงกันบ้างนะครับ ตัว Sony WH พัน Mark ห้า ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นหูฟังที่ให้เสียงแบบโทนออกกลางๆนะครับ คือกลางจริงๆ ความหนาอิ่มๆนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยมาเต็มๆ มีน้ำมีนวล โทนเสียงโดยรวมออกแนวธรรมชาติฟังสบายนะครับ ส่วนเบสตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างมีน้ำมีนวลนะ มีมวลที่ใหญ่ด้วย แต่แรงปะทะของเบสเนี่ยจะออกในแบบกลางๆนะครับ ไม่ได้กระแทกกระทันมาก เบสมีมิติลงได้ลึกใช้ได้เลยนะครับ ขึ้นหัวโน้ตเนี่ยขึ้นได้แบบชัดเจนมาก ไม่มีไปกบย่านอื่น ส่วนย่านสูงหรือเสียงแหลมนั้นนะครับ ตัวนี้ทำได้ใสกิ้งเลยครับ ไม่มีเนื้อเสียงที่แห้งนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นหูฟังที่ฟังสนุก ส่วน stage เสียงนะครับ ตัวนี้ทำได้กว้างมากนะครับ มีความโปร่งโอโถงนะ สบายๆ แยกเสียงเครื่องดนตรีออกชัดเจนนะครับ แยกซ้ายแยกขวาออกได้ดี โดยรวมนะครับ โทนเสียงเนี่ยออกไปทางกลางธรรมชาตินะ balance ดี เวทีเสียงกว้าง ให้เบสที่แบบจับต้องได้ฟังสนุกก็ได้นะครับ เป็นหูฟังอีกตัวนะครับ ที่ฟังได้แบบเรียกว่าทุกๆแนวเลยก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องการดูหนังนะครับ ถือว่า Sony WH พัน Mark ห้า ตัวนี้นะทำออกมาได้ดีชัดเจนนะครับ เสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมาเต็มๆเลย แต่ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยจะไม่ได้ถาโถมขนาดนั้นนะ แต่ยังรู้สึกถึงความแน่นความหนักของเนื้อเอฟเฟกต์อยู่นะครับ ส่วนเสียงพูดนักแสดงนะครับทำได้คมชัด ขนาดฉากที่มีทั้งเสียงเอฟเฟกต์เสียงเพลง เสียงคนพูด ยังถือว่าแยกเสียงตรงนี้ขาดออกจากกันนะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ครบถ้วน โดยหลักๆนะครับ ทางผมเนี่ยจะดูผ่าน Netflix อยู่แล้วนะ เป็นแบบประจำเลยนะครับ โดยรวมถือว่าประทับใจของตัว Sony WH พัน Mark ห้า ตัวนี้มากครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับ จากการทดสอบนะ แทบจะไม่ค่อยรู้สึกเลยนะครับว่ามัน delay แต่ด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบ wireless ธรรมดาด้วยแหละครับ ต่างจากพวก True Wireless นะ เพราะว่าพวก True Wireless เนี่ย เวลาเราใช้งานจริงๆนะครับ มันจะมีหูฟังแค่ข้างหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมกับอุปกรณ์มือถือ และเมื่อเชื่อมเสร็จเนี่ย ไอ้ข้างนั้นๆน่ะ มันจะประมวลผลแปลงสัญญาณต่างๆนะครับ และค่อยส่งสัญญาณเสียงให้อีกข้างหนึ่ง โอกาสที่ delay เนี่ย ก็จะมีมากกว่าหูฟัง wireless แบบนี้นะครับซึ่งหูฟัง wireless แบบนี้นะครับ โอกาส delay เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่า driver ทั้งสองข้างเนี่ยมีการเชื่อมต่อผ่านสายไว้ในหูฟังตัวเดียวกันอยู่แล้ว บวกกับตัว Sony WH พัน Mark ห้า ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ใช้บลูทูธ ห้าจุดสอง อีก ความ delay เนี่ยเลยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยเล่นเกมถือว่าดีนะครับตัวนี้ ส่วนเรื่องของไมค์นะครับ ตัว Sony Mark ห้า ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกันถึง แปด ตัวเลยนะ ตัวไมค์ของเขาเนี่ยรับเสียงพูดได้ดีนะครับ คุยรู้เรื่องทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในที่ปิดหรือที่กลางแจ้งที่มีเสียงรบกวนนะครับตัวไมค์เนี่ยก็ยังจับเสียงพูดเราได้นะครับ ถึงเนื้อเสียงเนี่ยจะเก็บรายละเอียดเสียงพูดเราแบบไม่ได้ละเอียดมากนักนะครับ แต่ไมค์ของเขาเนี่ยมีการช่วยปรับโทนเสียงเราให้หนาขึ้นเวลาเราพูด ทำให้คู่สนทนานะครับได้ยินเสียงพูดเรารู้เรื่อง คุยงานคุยธุระเนี่ยถือว่าคุยแบบเห็นผลได้สบายๆเลยครับผม จากการทดสอบ ANC และก็ตัว Ambient นะครับ ตัว ANC ของเขาเนี่ยเรียกเลยครับว่าเงียบจริงๆ ใครเคยใช้หูฟังแบบแบรนด์อื่นๆมานะครับ ที่เป็นแบบ Over Ear แล้วมี ANC นะ การตัดเสียงรบกวนของเขาอ่ะยังสู้ Sony Mark ห้า ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ยิ่งเปิดเพลงด้วยแล้วนะครับทำให้เราแบบเหมือนหลุดไปอยู่ในโลกส่วนตัวเลย
The craziest story.
อืม Tripping out 'cause I shut the lights out.
ส่วน Ambient นะครับก็ทำได้เวอร์วังดีนะครับตัวนี้ให้ feeling เหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังเลยนะรับเสียงรอบข้างได้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเสียงพูดนะฮะชัดถ้อยชัดคำตรงนี้นะครับเป็นโหมดที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะแต่ส่วนตัวเวลาดูหนังกับสมาร์ททีวีนะครับ ผมจะต่อเจ้า Mark ห้าตัวนี้แหละขึ้นทีวีดูหนังเวลารถขับผ่านหน้าบ้านหรือว่าเวลามีคนในบ้านเปิดปิดประตูนะครับเสียงพวกนี้ก็จะไม่เข้ามารบกวนเราในขณะที่เราดูหนังอยู่เลยนะครับส่วนเรื่องการสวมใส่ด้วยนะครับจากการใช้งานในชีวิตประจำวันมานะผมใส่นานสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงหน่อยๆนะครับแบบไม่ถอดเลยคือใส่ดูหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็ซีรีส์หนึ่งตอนและผมเป็นคนที่ใส่แว่นด้วยนะครับตัวหูฟังตัวนี้นะครับไม่กดแว่นเลยตัวนี้ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยนะฮะว่าใส่สบายมากๆและน้ำหนักเนี่ยก็เบามากด้วยนะครับแทบไม่รู้สึกเลยฮะว่ามันแบบมีอาการถ่วงหรือว่าอะไรเลยนะครับโดยรวมนะครับคุณภาพนะครับก็ยังสมกับเป็น Sony เช่นเคยนะครับทั้งวัสดุการออกแบบฟีเจอร์และเสียงที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าค่าตัวมากนะครับโดยราคาเปิดตัวเนี่ยจะอย่างที่บอกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสาวก Sony นะครับที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นสี่มาแล้วผมว่ารุ่นนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับหากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน retina th นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิวด้วยนะครับยังไงก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ